ไม่เสียดายตัวท็อปพร้อมปั้นหวังเป็นตัวแทนเปิด สิบสอง น้องใหม่ช่อง เจ็ด ช่องดันจนดังที่พร้อมดันแทนรุ่นพี่ที่ออกไป บิวณัฐพล ไรยวงศ์เป็นหนุ่มดาวรุ่งที่น่าจับตามองสุดๆสำหรับนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดี เพราะนอกจากปีที่ผ่านมาจะได้เข้าชิงรางวัลนักแสดงสมทบชายเวทีระดับสากลยังขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรกในละครก่อนข่าวภาคข้ามเรื่องคุ้งเสน่หาประกบคู่นางเอกชิงชิงคริษฐา สังสะโอภาสแล้วยังได้พลิก character ครั้งสำคัญการ์ตูน ณัฐฌา บุญปองหลังจากโชว์ skill บู๊ระห่ำในละครเรื่องเผาขนเรียกเรตติ้งสูงสุดในช่วงเวลาออกอากาศมาแล้วในปีนี้การ์ตูนจะต้องทำการบ้านอย่างหนักเพราะจะต้องปะทะกับนางเอกสาวรุ่นพี่นาว ทิสานาฏ ศรศึกในละครสร้อยนาคีจับคู่บลิว วรพล จิตตโกศลและละครบูแอคชั่นเรื่องใหม่ขวางทางปืนประกบพระเอกหลุยส์ เฮลส์เจนนี่ ชยิสราโชว์ฝีมือการแสดงเต็มตัวในละครเรื่องเกาะรักกลหัวใจไปเมื่อปีที่แล้วปีนี้เจนนี่ขยับขึ้นแท่นเป็นนางเอกละครเรื่องแรกสายเลือดสองหัวใจโดยประกบคู่กับพระเอกรุ่นพี่สุดฮอตมิกทองระยะเตรียมจับตาชมการพัฒนาฝีมือที่เชื่อว่าสาวคนนี้ทำเต็มที่แน่นอนสกายมาเรียสาวลูกครึ่งไทยเยอรมันเป็นอีกหนึ่งสาวที่น่าจับตามองในปีนี้เพราะนอกจากจะมีผลงานละครหลังข่าวภาคข้ามเรื่องกรงน้ำผึ้งแล้วยังขึ้นแท่นนางเอกเต็มตัวในละครเรื่องหมอลำซัมเมอร์ประกบพระเอกรุ่นพี่บิ๊กเอ็มกิตริศบุตรพรหมงานนี้แววว่าจัดเต็มเพราะสกายยังได้โชว์ลูกคอร้องเพลงอีกด้วยการณัชชาสาวหน้าหวานเจ้าของตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดล สองพันยี่สิบ ก็พร้อมแล้วที่จะเปิดตัวในบทนางเอกพร้อมกันทีเดียวถึงสองเรื่องสองรสเริ่มจากละครฟอร์มใหญ่เสาห้าประกบคู่กับพระเอกอารมณ์กล้ามแน่นเกรซพลอัศวะมั่นคงและก้าวเป็นนางเอกเต็มตัวในละครก่อนข่าวภาคค่ำเมเมธัญวีสาวน้อยว่าที่นักบินที่ฝากฝีไม้ลายมือกับละครก่อนข่าวภาคค่ำเรื่องเด็กเสเพมาแล้วนั้นล่าสุดขึ้นแท่นนางเอกละครหลังข่าวภาคค่ำเป็นที่เรียบร้อยโอ๊ตชาคิดหนุ่มหน้าใสลุกละมุนคนนี้เคยฝากผลงานมาแล้วในละครเรื่องตุ๊กตากับภาพจำของผู้ชายอบอุ่นปีนี้โอ๊ตขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวครั้งแรกในละครก่อนข่าวภาคค่ำเรื่องหงฟ้าแอนนากลึงลูกครึ่งสาวไทยเยอรมันหน้าคมน้องใหม่ในสังกัดช่องเจ็ดก้าวมาเป็นนางเอกเต็มตัวครั้งแรกกับละครสองเรื่องสองรสละครหลังข่าวภาคค่ำสัจจะในชุมโจรประกบคู่พระเอกรุ่นพี่สุดเก๋าอ๋อมอรรคพันธ์ณมาศและละครก่อนข่าวเรื่องสาวน้อยร้อยไม้ที่เธอจะต้องร้องเพลงโชว์ลูกคอแบบจัดเต็มการเมนิสาประเดิมผลงานละครเรื่องแรกทะเลลวงได้รับ feedback ดีสุดๆตอนนี้ก็ขึ้นแท่นเป็นนางเอกในละครฟอร์มใหญ่สาวห้าประกบคู่พระเอกอารมณ์ดีบอสชนะกันเกรซบุษรินน่าจับตาไม่แพ้ใครยกให้สาวคนนี้สาวสวยจากเวทีมิสทีนไทยแลนด์ปี สอง พันสิบห้า ที่ฝีมือโดดเด่นจากละครทางเสือผ่านในปีที่แล้ว และปีใหม่นี้มีผลงานละครถึงสองเรื่องภูมิเกียรติภูมิโชว์ฝีมือให้ทุกคนได้รู้จักในละครดราม่าก่อนตะวันแลงและซิทคอมอารมณ์ดีผู้ดีดงอีโดยมาแล้วในปีนี้ภูมิจะมีละครใหม่อีกสองเรื่องฤทธิ์วิชยพงศ์พระเอกป้ายแดงที่จะมาทำให้หัวใจหลอมละลายกับละครก่อนข่าวภาคค่ำเรื่องพยัคฆ์ยี่เกประกบคู่นางเอกแก้มยานิสางานนี้แม่ยกควรเตรียมพวงมาลัยให้พร้อม